สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นท่อนพันธุ์ มันห้านาทีนะคะ ตอนนี้ทางสวนตัดมาเพื่อจะลงปลูกขยายเพิ่ม เป็นมันห้านาทีก้านแดงค่ะ สำหรับท่อนพันธุ์นะคะ ก็มีพี่ๆหลายท่านสนใจ สอบถามกับทางสวนเข้ามาเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้ทางสวนก็เริ่มตัด พี่ๆท่านใดสนใจทักมาสอบถามกับทางสวนได้ ท่อนพันธุ์สวยๆเลยค่ะ อายุก็ โตเต็มที่แล้วนะคะ เหมาะสำหรับการปลูก สอบถามได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ การติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง Youtube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ